คลิปต่อไปก็นี่เลื่อยนะครับเลื่อยเลื่อยเลื่อยตามที่เราวาดไว้ นี่ได้แล้ว เจาะรู เจาะข้างใน เลื่อยนะครับเลื่อยให้มัน ให้มันเหลือเส้นไว้นะ เลื่อยข้างในเส้น เลื่อยแบบนี้ นี่ ให้มันเหลือเส้นข้างนอกไว้นะครับ เลื่อยให้ตรงนะเนี่ยถ้าเลื่อยไม่ตรงมันจะเสียเวลา พยายามเลื่อยให้ตรงใจเย็นๆนะครับ มันจะแต่งแต่งยากถ้าเลื่อยไม่ตรง สำคัญเลยนะเลื่อยเนี่ย เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็แต่งตรงเนี้ยตรงจุด จุดต่อตรงเนี้ย ให้มันเรียบ นี่แต่งแบบนี้ นี่ได้แล้ว เห็นไหมมันจะห่างพอดีเลยนี่ นี่ระยะห่างได้เลยเป๊ะนะครับ เอาแค่นี้เนาะคลิปนี้